ค่ะคุณผู้ชมคะเอาจริงๆ สอง ปีหลังพรมแดนไทยมาเลเซียปิดด่านเพราะโควิด สิบเก้า เนี่ยนะคะเรามองเรื่องภาพแรงงานค่ะเพราะว่าคนไทยไปทำงานที่มาเลเยอะนะคะข้อมูลจากกระทรวงแรงงานบอกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พบว่ามีแรงงานต้มยำกุ้งคนไทยที่ไปทำร้านอาหารต้มยำกุ้งที่มาเลเซียเนี่ยค่ะหรือว่าเป็นการเรียกภาพรวมแรงงานไทยที่ไปทำงานมาเลเซียด้วยนะคะบอกว่ามีแรงงานกลุ่มนี้กว่า สองแสน คนตกงานแบบกระทันหันปัจจุบันทันด่วนแบบไม่ทันตั้งตัวค่ะ หนึ่งเรื่องที่หลายคนจับตาก็คือกลุ่มนี้พอตกงานก็กลับเมืองไทยกลับบ้านมาพึ่งพิงทรัพยากรนะคะเขาปรับตัวกันอย่างไรในสถานการณ์นี้ค่ะคุณผู้ชมภาพที่เกิดขึ้นอยากจะให้ดูตัวอย่างของรอเซลาเตะนะคะหรือว่าแบเซค่ะแบเซนี่เป็นอดีตลูกเรือประมงนะคะ เป็นอดีตลูกเรือประมงที่ทำงานที่มาเลเซียค่ะพอเจอโควิด สิบเก้า ปัจจุบันกลับมาอยู่ที่บ้านในพื้นที่ชายแดนใต้เนื่องจากมาตรการปิดประเทศของมาเลเซียกลับมาถึงวันนี้ปีกว่าแล้วนะคะตอนนี้หลายคนบอกว่าเริ่มจะนำต้นทุนเดิมที่มีออกมาใช้ต้นทุนเดิมที่ว่าก็คือทำงานที่มาเลแล้วมีเงินก้อนหนึ่งเนี่ยนะคะใช้จนหมดแล้วค่ะแทบจะไม่มีเงินเหลือแล้วค่ะเพราะว่าปิดมาสองปีนิดๆสิ่งที่แบเซสและอีกหลายคนทำคือต้องกู้แล้วนะคะใช้เงินอนาคตไปก่อนกู้เงินมาซื้อเรือประมงพื้นบ้านเพื่อที่จะเอาชีวิตรอดหาอาชีพใหม่ จับสัตว์น้ำขายค่ะ แต่ว่าเจอปัญหารายได้ไม่พอกับรายจ่ายนะคะดังนั้นข่าวการเปิดประเทศมาเลเซียหนึ่งเมษายนนี้จึงเป็นความหวังอีกครั้งของเบเซที่จะหาเงินมาดูแลแล้วก็ใช้หนี้รวมไปถึงเงินเก็บสำหรับลูกในอนาคตค่ะ
Baik naik curi naik curi gitu lah, budak naik curi tak ada naik tau. Kalau naik tangkal molek naik ketik biasa tak semua. Ha, kita naik malih. Eh tak ada angin atau memang misit nak bayar tu. Nak bayar lu kerja beg ni pada makan ya. Lek bayar tak ada lagi abuk, tak ada angin tak apa, tak apa angin ke abuk. Beg kerja lebih tiga ratus sehari, tiga ratus, empat ratus pada makan ya. Pada anak-anak makan ya. Kerja malih kata kita boleh taruh tak ada tak ada boleh tu sepuluh ribu kita boleh taruh. Sepuluh ribu kita boleh taruh. Kerja rumah tu nak boleh taruh ni tak. Barang mahal, minyak pun mahal dah ni.
ล่าสุดค่ะคุณโสรยาจามจุลีนักข่าวพลเมืองเครือข่ายผู้หญิงภาคประชาสังคมเพื่อสันติภาพชายแดนใต้นะคะลงพื้นที่ค่ะไปพูดคุยกับอดีตแรงงานมาเลเซียอีกจุดหนึ่งก็คือที่ตำบลตาโลกาโปอำเภอยะหริ่งที่จังหวัดปัตตานีนะคะจุดนี้อยู่ใกล้ๆกับอ่าวปัตตานีค่ะ คุณสุริยาพบว่าจุดนี้มีแรงงานจำนวนไม่น้อยที่เริ่มตั้งหลักได้นะคะจากสิ่งนี้ค่ะคุณผู้ชมอาหารทะเลค่ะต่อยอดนะคะทำประมงเอาอาหารทะเลแล้วก็เอาไปขายคือเรียกว่าใช้ต้นทุนความสมบูรณ์ของอ่าวปัตตานีที่ตอนนี้ยังมีอยู่มากเนี่ยนะคะ ซื้อปูซื้อปลาจากชาวประมงในชุมชนแล้วก็เอาไปขายต่อให้นักท่องเที่ยวนี่เป็นภาพที่ทำให้แรงงานที่นั่นมีรายได้มากที่สุดในชั่วโมงนี้ค่ะ
แต่ก่อนนั้นขายอยู่มาเลเป็นลูกจ้างร้านอาหาร ที่มาเลนะ แล้วก็เพราะว่าเจอโควิดนี้ก็กลับมาอยู่บ้านเรา เพราะว่าขายอาหารทะเล ไม่รู้ว่าจะขายได้ไหม แล้วก็ไม่ ไม่รู้ทางด้านนี้ไง ลองลองดูแต่ก็เออ อัลฮัมดุลิลละห์อยู่ได้ เพราะว่าเพราะว่าในหมู่บ้านเรานั้นมีที่เที่ยวอยู่แล้ว บ้านเรานั้นรายได้ดีกว่า เงินก็ไม่ต้องแลก ค่าเช่าร้านก็ไม่มี ค่าไฟก็ไม่ต้องจ่าย ถ้าว่ามาเลยเปิดก็ห้าสิบห้าสิบนะ ไม่รู้ว่าจะไปป่ะ เพราะว่าอยู่บ้านเรานั้นดีแล้วแหละ